สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน เทปนี้รายการ Thajamu จะขอเล่าถึง เทพฮินดูที่ถือว่าเป็นจอมมหาเทพผู้ทำลายล้าง และยังทรงประทานอำนาจเหนือผู้อื่น ขจัดภัยพิบัติ ขจัดความเจ็บป่วยและสิ่งเลวร้าย มอบความสำเร็จให้ทุกการกระทำ เทพที่เราจะกล่าวถึงในเทปนี้ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักท่านค่ะ ท่านผู้นั้นก็คือ พระศิวะมหาเทพ หรือคนไทยเรียกว่าพระอิศวรนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าการกำเนิดของพระศิวะนั้นปรากฏเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุค เราจึงขออนุญาตเล่าให้ฟังพอสังเขปให้ท่านได้เข้าใจง่ายๆนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังนั้น ขอท่านผู้เจริญช่วยกดติดตามช่อง Thajamu ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมรายการ ในการค้นคว้าหาเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ท่านฟังต่อไป ขอให้ท่านผู้เจริญแข็งแรง ร่ำรวย กราบขอบคุณมากๆค่ะ พระศิวะมหาเทพนั้นเป็นบิดาของพระพิฆเนศ มีชายาคือพระแม่อุมาเทวี พระศิวะทรงเป็นมหาเทพผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล หนึ่งในตรีมูรติ หรือสามมหาเทพสูงสุดแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็คือพระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะ พระองค์ทรงประทานพรวิเศษให้แก่ผู้หมั่นกระทำความดี และยึดมั่นในศีลธรรม หากผู้ใดประพฤติเพื่ออุทิศถวายแก่พระองค์แล้ว ปรารถนาสิ่งวิเศษใดๆ พระองค์ก็จะประทานพรนั้นให้ แต่เมื่อได้พรสมปรารถนาแล้ว วันหน้าหากกระทำผิดไปจากความดีงาม ผู้นั้นจะเกิดวิบัติในชีวิต พระศิวเทพจะเป็นผู้ทำลายล้างทันที มีความเชื่อกันว่าพระศิวะนั้นสามารถช่วยปัดเป่ารักษาเยียวยาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ได้อย่างมหัศจรรย์ หากผู้ใดที่เจ็บป่วย หรือต้องการขอพรให้คนในครอบครัวหายเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้ากระทำการบวงสรวงบูชาและขอพรจากพระศิวะ ก็มักปรากฏว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นถูกปัดเป่าให้หายไปได้โดยสิ้นในเร็ววัน พระองค์เป็นเทพที่จะคอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกล และทำให้ความดีงามเป็นสิริมงคลเกิดขึ้น ผู้ที่มีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นในทางใด หากบวงสรวงบูชาขอพรให้พ้นทุกข์ พระศิวะก็จะประทานพรให้ผู้นั้นได้พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ด้วย เช่นกัน อีกทั้งพระศิวะยังเป็นเทพที่จะประทานความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้ที่มีอาชีพเลี้ยงวัว เลี้ยงม้าหรือเลี้ยงแกะ และอาชีพที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งปวงด้วย นอกจากบทบาทความสำคัญที่กล่าวมาแล้วนั้น อีกบทบาทหนึ่งที่เด่นชัด แยกออกไปจากบทบาทของการเป็นมหาเทพ พระศิวะยังทรงเป็นเทพแห่งคีตา คือเป็นเทพเจ้าแห่งการดนตรี การร่ายรำ ระบำฟ้อนอีกด้วย พระศิวะผู้เป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง พระองค์เปี่ยมไปด้วยอำนาจ พระพักตร์ของพระองค์แสดงให้เห็นว่า เป็นทั้งชาย เป็นทั้งหญิง เป็นทั้งผู้ใจดี เป็นทั้งผู้ดุร้าย จากชิ้นฝุ่นธุลีไปจนถึงภูเขาหิมาลัย จากมดตัวเล็กๆ ไปจนถึงช้างตัวใหญ่ จากมนุษย์ไปจนถึงพระเป็นเจ้า อะไรก็ตามที่เราสามารถเห็นได้นั้น เหล่านั้นเป็นรูปแบบของพระศิวะทั้งหมด ในคัมภีร์อุปนิษัทของฮินดู การท่องคำในพระคัมภีร์ส่วนมากมีคำว่า สิโวมสวหะ ข้าคือศิวะ หมายความว่า บุคคลผู้มีสติปัญญาทุกๆคน ควรพิจารณาถึงตัวเองให้มากๆ เปรียบเสมือนที่เราคิดว่า สิ่งทั้งหลายของสากลโลกเป็นรูปแบบของพระศิวะทั้งสิ้น เมื่อคิดระลึกได้อย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะเข้าถึงความสุขความสงบ กำเนิดของพระศิวะนั้นปรากฏเรื่องที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุคดังนี้ การกำเนิดของพระศิวะในยุคพระเวท เรื่องมีอยู่ว่า พระพรหมนั้นเกิดความรำคาญอกรำคาญใจเป็นอย่างยิ่งนัก ที่พระเสโทหรือเหงื่อผุดซึมทั่วพระวรกาย และยังรินไหลย้อยลงทั่วบริเวณพระพักตร์อีกด้วย ในวันอันร้อนอ้าวเช่นนั้น พระพรหมทรงบำเพ็ญภาวนาเพิ่มตบะบารมีให้แกร่งกล้าอย่างมุ่งมั่น แต่เมื่อรู้สึกว่าถูกรบกวนด้วยเหงื่อเช่นนั้น ก็จึงได้นำเอาไม้ไปขูดขูดที่บริเวณพระโขนงหรือคิ้ว โดยมิได้ระมัดระวังองค์นัก คมของไม้นั้นจึงได้บาดบริเวณพระโขนงของพระองค์ จนกระทั่งปรากฏพระโลหิตผุดซึมออกมา และหยาดหยดลงบนกองเพลิงเบื้องหน้าของพระองค์นั่นเอง ทันทีที่พระโลหิตหยาดหยดลงในเปลวเพลิง ก็พลันเกิดเป็นเทพบุตรองค์หนึ่ง จุติขึ้นมาในเปลวเพลิงนั้น ทันทีที่ถือกำเนิดขึ้น เบื้องหน้าพระองค์ เทพบุตรผู้งดงามองค์นี้ก็ได้ร้องไห้ พลางขอให้พระองค์ประทานนามให้แก่ตน ซึ่งพระพรหมได้ประทานนามให้ถึง8นามด้วยกันนั่นคือ ภพ สัพพะ ปสุบดี อุดรเทพ มหาเทพ รุทละ อิสาละ อสนิ หลังจากนั้นเทพองค์นี้ก็มีชื่อเสียง เป็นที่นับถือของมนุษย์ทั่วไป โดยส่วนใหญ่แล้วบรรดามวลมนุษย์จะนับถือบูชาเทพบุตรองค์นี้ ในนามของพระรุทระ อันเป็นชื่อหนึ่งใน8นาม ซึ่งนามรุทระนี้มีความหมายแปลว่าร้องไห้ สำหรับนามอื่นๆอีก7นามนั้น ยังไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายเท่าไหร่นัก ว่ากันว่าพระรุทระเทพบุตรที่มีชื่ออันแปลว่าร้องไห้นี้ ท่านเป็นมหาเทพที่มีความยิ่งใหญ่เกรียงไกร มีอำนาจบารมีค่อนข้างสูงนักในยุคพระเวท และยังเป็นเทพที่มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม นิยมนับถือบูชากันอย่างจริงจัง โดยนับถือให้พระรุทระเป็นเทพผู้ทำลายล้าง นั่นคือทำลายสิ่งที่เลวร้ายให้บริสุทธิ์ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วให้พระพรหมสร้างสิ่งที่ดีงามขึ้นใหม่ ต่อไปการกำเนิดของพระศิวะในยุคมหากาพย์มหาภารตะ ในยุคนี้มีความเชื่อกันในเรื่องกำเนิดพระศิวะว่า พระองค์นั้นทรงจุติออกมาจากพระนราชของพระพรหมหรือหน้าผากของพระพรหม จึงเท่ากับว่าพระศิวะก็เป็นพระโอรสองค์หนึ่งของพระพรหมตามในคัมภีร์พระเวทเช่นกัน ต่อมายุคไตรเพท คัมภีร์ในยุคนี้ได้บันทึกถึงการกำเนิดพระศิวะไว้ว่า ทรงประสูติจากพระนางสุรภี และพระบิดาก็คือพระฤาษีกัสยปะเทพบิดรนั่นเอง ส่วนคัมภีร์พรหมนัส พระศิวะเป็นเทพที่กำเนิดจากพระประชาบดี มิได้เกิดจากพระโลหิตของพระพรหม ดังเช่นที่มีการกล่าวไว้ในยุคพระเวท ครั้นเมื่อทรงจุติขึ้นมาแล้ว เทพประชาบดีก็ถามพระโอรสว่า เหตุไฉนจึงร่ำไห้โศกาอาดูรตลอดเวลา พระลุทละหรือเทพบุตรโอรสของพระประชาบดีที่กำลังร่ำไห้อยู่นั้น จึงได้ทูลตอบว่า เพราะว่าพระบิดาไม่ได้ตั้งชื่อให้ เมื่อไม่มีชื่อก็จึงเสียใจร้องไห้เช่นนั้น พระประชาบดีจึงได้ตั้งชื่อให้โอรสองค์นี้ว่า พระรุทละ ซึ่งหมายถึงการร้องไห้ และพระรุทละองค์นี้ที่อยู่ในคัมภีร์พรหมนัสได้กล่าวไว้น่าจะเป็นองค์ศิวะนั่นเอง ในคัมภีร์โบราณที่ปรากฏในหอวชิรญาณได้อธิบายถึงประวัติการเกิดของพระศิวะไว้ว่า เมื่อโลกได้ถูกเผาด้วยไฟบรรลัยกัลป์จนพินาศโดยสิ้นแล้วนั้น ได้มีคัมภีร์พระเวทและพระธรรมบังเกิดขึ้น และเมื่อพระเวทกับพระธรรมมาประชุมรวมกัน จึงได้บังเกิดเป็นมหาเทพองค์หนึ่งคือ พระปรเมศวร ในคัมภีร์นี้อธิบายการกำเนิดของพระศิวะว่าทรงสร้างพระองค์ขึ้นมาเอง หลังจากการทำลายล้างโลก โดยที่มิได้เป็นโอรสหรือจุติมาจากการนิรมิตสร้างสรรค์ของมหาเทพองค์ใด รูปลักษณ์ของพระศิวะนั้นที่ปรากฏมากมายหลายลักษณะด้วยกัน แต่จุดเด่นที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระศิวะก็คือ รูปพระจันทร์เสี้ยวและดวงตาดวงที่สามบนหน้าผาก สร้อยประคำที่เป็นหัวกะโหลก และงูที่คล้องพระศอหรือคอของพระองค์อยู่นั้น ก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระศิวะเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เล่ากันว่าที่มาของงูพิษที่พระศิวะทรงคล้องคอไว้ประดับองค์ เป็นเอกลักษณ์พิเศษนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะมีผู้ส่งมาให้พระองค์โดยเฉพาะ คนผู้นั้นก็คือนักบวช นักบวชผู้นี้มีภรรยาหลายคน แต่บรรดาภรรยาของเขาเกิดมาหลงไหลในเสน่ห์ขององค์พระศิวะ และด้วยความไม่พอใจ นักบวชจึงส่งเสือร้ายไปจัดการสังหารพระศิวะ แต่ว่าพระศิวะกลับเป็นฝ่ายพิชิตเสือด้วยพระหัตถ์ของพระองค์อย่างสบายๆ แถมยังฉีกเอาหนังเสือมาเป็นที่ปูพื้นไว้รองนั่งอีกด้วย และเมื่อส่งเสือมาไม่ได้ผล นักบวชผู้เคียดแค้นก็ส่งอสรพิษร้ายตัวใหญ่มาจัดการพระศิวะ แต่อสรพิษร้ายกลับถูกพระศิวะร่ายเวทมนต์สยบเอาไว้ได้โดยดี และพระองค์ก็จับเอางูพิษนั้นมาคล้องคอ นักบวชผู้ไม่ยอมแพ้ยังคงคิดลองของ ส่งอสูรกายร้ายมาสังหารพระศิวะในเวลาต่อมา และพระศิวะก็ทรงสยบอสูรร้ายตนนั้นได้ด้วยท่าทีลีลาร่ายรำอันน่าสะพรึง ซึ่งสถานสวรรค์สะเทือนดิน แม้แต่บรรดาทวยเทพทั้งปวงก็พากันมาเคารพนบนอบ ยอมรับในความยิ่งใหญ่ของมหาเทพองค์นี้ มหาเทพองค์อื่นๆนั้นก็ล้วนแล้วแต่รูปลักษณ์มากมายหลายรูปที่แตกต่างกันไป แต่ในรูปที่แตกต่างนั้นก็จะมีส่วนที่ละม้ายคล้ายคลึงกันบ้าง แต่สำหรับพระศิวะนั้นกล่าวได้ว่ารูปลักษณ์ของพระองค์ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถสังเกตได้ง่าย และไม่สับสนเหมือนกับจดจำรูปลักษณ์ของมหาเทพองค์อื่นๆ พระศิวะนั้นเป็นเทพที่นิยมประพฤติองค์เป็นโยคีหรือผู้ถือศีล ดังนั้นรูปลักษณ์ของพระองค์จึงมักปรากฏเป็นเทพที่ทรงเครื่องแบบที่ค่อนข้างติดดิน เป็นต้นว่า ทรงแต่งองค์คล้ายๆพวกโยคะหรือพวกฤาษี สยายผมยาว แล้วม้วนมวยผมเป็นชฎาบนศีรษะ ทรงนุ่งห่มด้วยหนังกวางบ้าง หนังเสือบ้าง คัมภีร์โบราณหลายเล่มนั้น กล่าวถึงสีพระวรกายของพระศิวะแตกต่างกันไป บางคัมภีร์ระบุว่า พระวรกายของพระศิวะนั้นเป็นสีแดงเข้ม ราวกับเปลวไฟ หรือโลหิต บางคัมภีร์ว่าพระวรกายขององค์พระศิวะนั้นเป็นสีขาวนวลบริสุทธิ์ ดังสีของพระจันทร์ แต่หลายๆคัมภีร์กล่าวไว้ตรงกันว่า พระศิวะนั้นเป็นเทพที่มีพระเนตร3ดวง ดวงที่3นั้นจะปรากฏขึ้นอยู่บนหน้าผากขององค์ โดยปรากฏเป็นรูปดวงตาแนวนอนบ้าง รูปแนวตั้งบ้าง และดวงตาที่3นี้สามารถมองเห็นอดีตและอนาคตได้อีกด้วย รูปลักษณ์ของพระศิวะนั้นมีรายละเอียดแตกต่างกันไปตามแต่ละปางค่ะ พาหนะแห่งพระศิวะ นนทิ โคหรือวัวที่มีนามว่า อุสุภราช หรือโคนนทิ คือโคเผือกที่เป็นพาหนะประจำขององค์พระศิวะ ซึ่งมีกำเนิดที่ไม่ธรรมดา กำเนิดเกิดจากมหาเทพเลยทีเดียว เรื่องมีอยู่ว่า ในการกวนเกษียณสมุทรครั้งยิ่งใหญ่ของทวยเทพทั้งปวงนั้น ก็ได้มีสิ่งวิเศษเกิดขึ้นมากมายหลายสิ่งด้วยกัน และนางโคสุรภีก็เป็นของวิเศษอีกสิ่งหนึ่ง ที่ได้จุติขึ้นมาจากการกวนเกษียณสมุทรครั้งนั้น รวมถึงพระแม่ลักษมี ก็ถือกำเนิดมาจากเหตุการณ์การกวนเกษียณสมุทรครั้งนี้นี่เองค่ะ พระกัสยปะนั้นมีความต้องการที่จะได้นางโคสุรภีเอาไว้เป็นพาหนะประจำองค์ แต่ทรงติดอยู่เล็กน้อยที่ว่านางโคสุรภีนั้นเป็นโคเพศเมีย หากนำมาเป็นพาหนะประจำองค์นั้น ก็ทรงอยากจะได้เป็นเพศผู้เสียมากกว่า ดังนั้นพระกัสยปะจึงได้นิรมิตกายเป็นพ่อโคตัวผู้ แล้วก็ไปผสมพันธุ์สมสู่กับนางโคสุรภี จนกระทั่งแม่โคตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกออกมาเป็นโคเพศผู้สีขาวบริสุทธิ์ และมีลักษณะดีตั้งตรงตำราเป็นพิเศษ พระกัสยปะจึงได้ประทานนามให้กับโคเผือกที่เป็นโอรสนั้นว่านนทิหรือนันทิ และได้ถวายให้เป็นพาหนะประจำองค์ คอยติดตามรับใช้พระศิวะมหาเทพสืบต่อมา แต่ในบางคัมภีร์นั้นก็กล่าวถึงประวัติของการกำเนิดโคนนทิที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และพระโคนนทินั้นยังมีความสำคัญอีกมากมายที่ทำให้บรรดามวลมนุษย์ที่บวงสรวงบูชาพระศิวะนั้น นิยมบวงสรวงบูชาโคนนทิด้วย โดยยกย่องให้เป็นโคพิเศษ เป็นโคศักดิ์สิทธิ์ที่เปรียบเสมือนกับเป็นสัญลักษณ์แห่งพระศิวะมหาเทพ ดังนั้นการที่ชาวฮินดูไม่นิยมฆ่าวัว ก็เป็นเพราะเคารพยกย่องและบูชาโคนนทิ ซึ่งเป็นโคศักดิ์สิทธิ์สำหรับมวลมนุษย์นั่นเอง ตามเทวาลัยหลายๆแห่งของลัทธิไสยวนิกาย คือลัทธิที่พระศิวะเป็นใหญ่สูงสุด ก็จะปรากฏว่ามีการสร้างรูปเคารพของวัวนนทิไว้ ให้ชาวบ้านชาวเมืองได้มาสักการะบูชาด้วย พระศิวะคือผู้เป็นเจ้า มีอำนาจในการทำลายทุกสรรพสิ่ง อย่างรู้ถึงจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทุกคน เป็นผู้ประสานพลังแห่งจักรวาล เป็นที่เกรงกลัวแก่อสูรและสิ่งชั่วร้าย เป็นผู้อยู่เหนือเหล่าโยคี เทพเทวาและภูต พระองค์คือเทพแห่งการถือพรต และเป็นเป้าหมายอันสูงสุดแห่งการปฏิบัติธรรมของไสยวนิกาย นับถือพระศิวะเป็นใหญ่ พระศิวะทรงให้การคุ้มครองแก่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้อุทิศตนเพื่อสังคม ผู้ที่หมั่นทำบุญทำทาน ผู้ที่ปฏิบัติโยคะโยคีเพื่อความหลุดพ้น ทรงพอพระทัยผู้บำเพ็ญตบะด้วยความภาคเพียร พระองค์ทรงพาเหล่าสรรพสัตว์ข้ามไปสู่ภพที่ปราศจากกิเลสตัณหา การปฏิบัติบูชาและการตั้งจิตระลึกถึงพระศิวะ จะช่วยให้พ้นจากกิเลส พ้นจากการยึดติดในอบายมุข สิ่งมัวเมาทั้งหมด ทรงประทานสติปัญญาในการดำรงชีวิตร่วมกับสัตว์โลก ประทานอำนาจเหนือศัตรู ทรงบันดาลพรให้ประสบความสำเร็จในกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนประทานการหยั่งรู้ในพลังลึกลับ พระองค์มีอำนาจสูงสุดในการควบคุมเหล่าภูตให้กระทำสิ่งต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้บูชาพระองค์อย่างเคร่งครัด ต่อไปเรามาพูดถึงการบูชาพระศิวะกันนะคะ เรามาดูโต๊ะค่ะ โต๊ะหรือแท่นบูชาสามารถประดิษฐานร่วมกับเทพองค์อื่นๆได้ เช่น พระพรหม พระวิษณุ ศิวลึง หรือครอบครัวของพระองค์ก็คือ พระแม่อุมา พระแม่กาลี พระแม่ทุรคา พระพิฆเนศ พระขันธกุมาร ควรปูโต๊ะหรือแท่นบูชาด้วยผ้าสีขาว สีแดง สีเงิน โดยเฉพาะผ้าพิมพ์ลายหนังเสือ หรือหนังเสือเทียม ท่านจะโปรดมาก แท่นหรือโต๊ะควรเป็นลายไม้ธรรมชาติ หรือทาสี หรือสีดำสนิท สีแดง สีเงิน โดยไม่มีลายสีทอง พระองค์ไม่โปรดสัญลักษณ์ที่สื่อถึงทองคำ เนื่องจากพระองค์ปฏิบัติโยคะอย่างสูงสุด มีความสมถะเรียบง่าย เครื่องสังเวยของถวายก็คือน้ำดื่ม นมสด จืดหรือหวานแต่ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีนะคะ ดอกไม้สามารถใช้ดอกดาวเรือง ดอกบัว ดอกกุหลาบ ดอกไม้ป่าต่างๆ ทุกสีทุกพันธุ์ กำยาน กลิ่นจันทร์ กลิ่นดอกบัว กลิ่นสมุนไพรและพันไม้ต่างๆ ผลไม้ควรถวายผลไม้ที่มีกลิ่นหอมโชยอ่อนๆ รสชาติอ่อนๆ ไม่เปรี้ยวจัด ไม่หวานจัด หรือขมจัดเกินไป ผลไม้ไม่ควรปอกเป็นคำๆนะคะ ควรถวายทั้งเปลือก หรือเป็นลูกๆ เช่น กล้วยทั้งหวี แต่มะพร้าวจะต้องผ่าหรือเทใส่แก้ว ขนมเช่นเดียวกับเทพบุตรทุกองค์ค่ะ คือถวายขนมรสหวานมีกลิ่นหอม ห้ามถวายอาหารคาวและเนื้อสัตว์เด็ดขาดนะคะ ธัญพืชก็เช่นงา ลูกเดือย ข้าวตอก ใบมะตูม หญ้าคา เผือก มัน ถั่วฝัก เมล็ดถั่ว เมล็ดข้าว เมล็ดบัว พริกไทย หรือว่าเครื่องเทศต่างๆค่ะ ส่วนคาถาและบทสวดบูชาองค์พระศิวะนั้น ทางรายการจะขออนุญาตแปะเอาไว้ใต้คลิป เพื่อที่จะให้ท่านผู้เจริญสามารถคัดลอกไปเก็บไว้ เพื่อที่จะได้นำไปท่องได้ทุกเมื่อนะคะ จบกันไปแล้วสำหรับบทนี้คือกำเนิดพระศิวะที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุค เรานำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแบบพอสังเขปเข้าใจง่ายๆนะคะ สำหรับเทปนี้จงจำเอาไว้ว่า ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดช่วยให้เรารวยได้ โดยที่เราไม่ลงมือทำ และไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดช่วยให้เราหายป่วยได้ โดยที่เราไม่เข้ารับการรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา ในขณะที่เราก้าวเดิน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ